ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป เอาเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Naratisy นะครับผม เกมนี้เราก็อยู่ในเกม เอ่อ ที่มีชื่อว่า Thief Simulator นะครับผม เป็นเกมที่จะจำลองให้เราเนี่ยนะฮะกลายเป็นโจรนะครับผม อ่า คำเตือนก่อนเล่นนะครับผม การเป็นโจรหรือการขโมยของเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ระวังโดนจับนะครับผม ผมมาเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่านะครับผม มีโปรไฟล์นะ เอาเป็นชื่อย่อช่องเราไหม NRT นะครับผม นี่ บอกว่า hard hard mode นะครับผม จะไม่มีตัวช่วยใช่ไหม โอเค งั้นเอาปกติก่อนแล้วกัน คือเพิ่งซื้อมานานแล้วแหละ เพิ่งได้เล่นเนี่ยแหละ ก็เลยแบบเล่นไม่เป็นนะครับผม อ่า โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม ไป แล้วเราก็มาอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับผม นี่ตัวละครของเรานะฮะ เป็นโจร หน้าโหดหน้าเหี้ยมนะครับผม อ่า เล่นไงเนี่ย มันไม่เคยเล่นเลยนะ โอ้ มีคนโทรศัพท์มาต้องกด spacebar เพื่อคุยใช่ไหม อ่า บอกก่อนนะผม ผมไม่เก่งอังกฤษนะ ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ตามสไตล์ของผมนะฮะ ไป
Hey, it's me, Vin.
เฮ้ย ฉันเอง วินนี่
Pick up that crowbar and listen up.
อ่าหยิบ
We got a lot of ground to cover.
ชะแลงนี่ขึ้นมา โอเค เรามีพื้นที่หลบมากมาย อ่า กดคุย
The Lombardis paid your bail.
อ่าฮะ
They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean.
เหมือนว่า เขาจะให้เรา
Let's see if you're up to the job. Knock over that house for me, the last one.
ให้ เราขโมยของใช่ ไหม โอเค เขาบอกว่าอะไรเนี่ย เอ่อ story ครับ Quick Slot The Crowbar อ่า ให้เอา Crowbar ใส่ไว้ในเมนู เอ่อ Default I อ๋อ นี่แฉลงเรา โอ้ หมุนได้ด้วย นะครับผม ให้ใส่ Quick Slot ใช่ไหม อ่ะ กด Quick Slot ดิ อ๋อ มีให้เลือกด้วยนะว่าจะใส่ช่องไหนนะฮะ ช่องซ้ายแล้วกัน ป่ะ นะครับผม Hold Crowbar in your hand ใส่ไงเพื่อน อ๋อ กด Q ค้าง Quick Slot โอเค นี่ไงแฉลง Break the plank อ่า ทำลาย ทำลายกำแพงครับผม โบ๊ะ เออ โอเค มันคือที่ต้องเงียบๆนะ หลบตามพุ่มไม้นะครับผม เราเป็นโจรใช่ไหม อ่า ถึงเราจะเป็นโจรเลเวลศูนย์ เราไม่มีความสามารถ เราก็ต้องแบบระวังนิดนึง อุ้ยมีคน เดี๋ยวเขาเห็นไหมเนี่ย แป๊บนึง หลบข้างใต้ หมอบ <laughs> ก้ม ตัวละครเราจะก้มไหมเนี่ย <laughs> ก้ม อุ้ย นี่ไฟนะครับผม Avoid light น่าจะหมายความว่าระวังแสงด้วยนะครับผม นี่อย่าให้เขา อย่าให้เขารู้ตัวนะว่ามีโจรคนนี้ โอ้ มีคนนั่งอย่างนี้ด้วย โอ้ คืออะไรอะ เราทำสาม มาร์ค เมาส์สาม เมาส์สามตรงไหน นี่เมาส์สี่ แล้วเมาส์สามคือตรงไหนเนี่ย ฮะ เมาส์สามมัน <laughs> ผมไม่รู้เมาส์สามมันปุ่มไหนครับ อ่า โอ้โหมาแล้ว
Hey, some dope left a flashlight on the ground.
เฮ้ย มีคน มีไอ้ง่างบางคน
Take it, but don't let nobody see the light and call the cops.
เอ่อ วาง flashlight นะ วางไฟฉายทิ้งไว้ ใครมันโง่วางไว้นะ ฮะ อ่า เก็บ เก็บไฟฉาย โอเค อ่า โอเค break the window with a crowbar ทำลายกระจกด้วยชะแลงโป๊ะนะครับผม โอเค กด E เข้าไปหรือเปล่า โอ้กด E เพื่อเปิด เปิดไฟด้วยกด F โอเค
Uh, good job.
เยี่ยมมาก
Time to redistribute a little wealth.
ได้เวลาเข้าไป ขโมยของแล้ว ไป ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เปิดดู ชั้นแรกไม่มีอะไร ชั้นสองไม่มีอะไร โอ้ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้ บ้านนายนี่จนเนาะ ไม่มีอะไรอีก โอ้นี่ไงตังมันนี่มันนี่ มีแต่เงิน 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 เงิน เงิน ไป เฮ้ย อีกช่องหนึ่ง อีกช่อง อีกช่อง เอ้ย มีรองเท้า รองเท้าเก็บได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้โห โอเค เปิด โอ้ย ตังค์อีกแล้ว ห้าดอลลาร์ ห้าเหรียญ โอ้ย มีหม้อ <laughs> หม้อไหกระมังปี๊บ โอเค กาต้มน้ำ โอ้โห จุดีเลยช่วงนี้ มีทั้งหม้อ มีทั้งกาต้มน้ำ จะได้ต้มมาม่ากินแล้วทีนี้ มาเรามีแต่มาม่าตอนนี้ อ่า มีตังค์อีก โอเค อุ้ย เครื่องปิ้งขนมปัง อ่า เผื่อเบื่อมาม่า อุ้ย มีหม้อ เอ้ย มี มีที่ต้มด้วย กระทะ
Time to bail, man. Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar.
ได้เวลาออก แล้ว ได้เวลาขึ้นรถแล้วนะผม แล้วก็อย่าให้คนรู้นะว่านายมาน่ะ โอเค โอเค เปิดขอ ขอหาอีกนิดนึงนะเพื่อนนะ เผื่อเจอ เอ่อ แยมเอาไปทานขนมปังอ่ะ อุ้ย <laughs> ปิดประตู ปิดประตูตัวเอง แป๊บนึงนะ ด้านนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอะไร มีนม อ่ะ นมหรือว่าอะไรวะน่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ washing powder ที่ล้าง โอเค ที่ล้างส้วม ป่ะ ออกดีกว่า ยังไงต่อเนี่ย อ๋อ กด E เพื่อออก โอเค ไป ปิดไฟหน่อย ก็มีคน เขาบอกว่าอย่าให้ อย่าให้คนอื่นเห็นเรานะผม โอเค ไม่เห็นใช่ไหม เปลี่ยนเป็นมือก่อน ผมไม่ได้ถืออะไรครับ ผม เอ่อ ผมปกตินะครับผม ไม่มีไร ไม่มีไร เออ นะ เรามาเดินเล่นนะตอนกลางคืน ไม่มีอะไรหรอกเพื่อน ไปแล้ว แล้วขึ้นรถ ไป Get in the car นะ ปรับ นี่จะไปดูหน้าตัวเอง โอเค เก็บตังค์ เก็บของนะผม อ่า เก็บของไว้ในนี้ ไว้ในนี้นะผม ที่เขา ที่เราขโมยมาได้ สตาร์ทรถ มาไป ไปแล้ว ไปไหนเนี่ย Drive out the location อ่า ไปทางนู้นเหรอ โอเค อ้าว วันแรก โอ้โห งานชิวๆนะผม งานง่ายๆนะครับผม แต่อย่าไปทำตามนะคุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวโดนจับนะครับผม อ่า ไปแล้ว นี่ นี่จุดเซฟเปล่าเนี่ย โอเค อ่า summary แต้มนะผม crowbar flashlight port โอ้เฮ้ยมันมีอะไรที่เราพลาดไปหรือเปล่าเนี่ยเราได้เราเราได้เอ่อ rank ความเป็นโจรเนี่ยระดับ A เองนะ หรือมันสูงสุดแล้วนะครับผมไป New hit อะไรเนี่ยอ๋อนี่คือรังของเราเหรอโอเค
Good job, man.
ดี มาก
This just might work.
ทำงานได้ดีมากนาย ทำ
Go get some sleep and we'll pick this up in the morning.
งานได้ดีมาก อ่านายควรจะนอนได้แล้วนะจะได้แบบเตรียมงานพรุ่งนี้เช้าโอเคหวังว่างานพรุ่งนี้เช้ามันจะไม่ได้ยากเหมือนวันนี้นะ Sleep ตอนนี้คืออะไรเนี่ยเอ่อ get some sleep your place อ่านอนนิดนึงในที่ของคุณ ไม่รู้มันต้องตั้งค่ายังไง เราก็กด space bar ไปเลยแล้วกันเอา sleep สิไงต่อเนี่ยฮะเอ้าเอานี่คือนอนแล้วเหรอ
Check the computer. There's a few things I need to tell you.
อ่า ลอง ลองเช็คเมลสิฉันมีบางอย่างจะบอกนายเนี่ยโอเคต้องนั่งก่อนไหม E interact ไม่ได้มันต้องใช้พลังเอ้ยใช้ความสามารถของ Electric Level หนึ่งแล้วก็ Hack Tool ด้วยแล้วเปิดไงคอมพิวเตอร์เนี่ยอ๋อคอมคอมเครื่องนี้ไม่ได้คอมเครื่องนู้นอ๋อนั่นมันเรียกว่าโน้ตบุ๊ก
Tools for Thieves lets you buy new kit online,
อ่า
but you might not have what it takes to use them all.
เครื่องมือ ของโจรนายสามารถที่ จะซื้อในด้าน ร้านออนไลน์นะ
Click on Steal Your Forum.
โอเคเราสามารถเลือกได้นะว่าจะซื้ออะไรดีเอ่อ Steal your fromage
Here you can buy secrets.
คืออะไรไม่รู้
Hot tips on what's where, who's guarding it, who leaves the door unlocked,
นาย สามารถซื้อความลับบางอย่างได้อ่า
whatever. Check out what I wrote on Greenview one oh nine.
หรือว่าใคร เอ่อหรือว่านายจะซื้อเอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยโจรบางอย่าง unlock นี่คืออะไรเนี่ยรหัสโจรเหรอโอเค How security tip อ๋อมีสอนเอ่อวิธีการรักษาความปลอดภัยด้วยเว้ยถ้าเรารู้เราก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจจับได้หรือเปล่าอ่าซื้อเลยของฟรีของฟรีที่ซื้อหมดเลยนะผมไม่รู้เอาทำอะไรบ้างก็ก็
Right.
ก็เถอะนะ
Now, go to your car.
โอเคดีมากไปที่รถนายได้แล้วโอเคเพื่อนการเป็นโจรดิมันต้องแบบมีคนสอนด้วยเหรอ
Go hawk your loot at the pawn shop first.
อ่า
You'll need empty pockets at Greenview one oh nine.
ก็ฮอก ให้เราไปตรงไหนนะเพื่อนนะอ้อขึ้นรถเหรอโอเค Steal stuff เอ๊ะไป Steal stuff at the pawn shop พาวช็อป โอเค เอาละครับผม มาถึงร้านพาวช็อปแล้วนะ สวัสดีลุงพาว คุณชื่อพาวหรือเปล่า สวัสดีลุง พาว
Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับ ไอ้หนู โอเค interact พูดคุย อ่า ขาย เอ่อ เอ้ย ขายกาต้มน้ำแล้วผมจะต้มมาม่ายังไงเนี่ย อ่า ขายหม้อด้วย โอ้โห ซื้อขนมปัง กระทะ โอ้โห ขายหมดเลย ผมจะทำมาม่ากินยังไงเนี่ย
It's time for Greenview one oh nine.
ได้เวลาไปที่กรีนวิว
Get me that T V and don't pawn it off.
แล้ว ไปเอาทีวีให้ฉัน แล้วก็ don't power it off คืออะไร power it off ยังไงต่อ ทางไหน เอ๊ะ อ๋อ Steal on ที วี Green View Road into car trunk and drive home รถ อ๋อ ไปกรีนวิว โอเค เขาเล่าไปกรีนวิวแล้วไปขโมยทีวีนะ โอเค ตืดตืดกรีนวิว กรีนวิว ว้า เอาละผมภารกิจแรกของเราหลังจากที่ผ่าน tutorial นะผมจาก เอ่อ ชื่ออะไรนะ เราลืมชื่อนายนะเพื่อน ช่างมันเถอะ จาก เอ่อ ครูฝึกของเรานะผมที่จะสอนเราเป็นโจรอย่างมีคุณภาพนะผม นะ ภารกิจแรกของเราที่เราจะต้องทำงานด้วยตัวเองนะ ไปขโมยทีวีนะผม โอเค จอดข้างทางไม่ได้นะผม กฎหมายบ้านเขาบ้านเขาเลงนะ จอดข้างทางไม่ได้ อ่า นั้นจอดข้างถนนแทนเลยกัน <laughs> เออ ไป อย่าให้ อย่าให้คนรู้นะ อุ๊ย ไม่ได้เอาแฉลงมาว่ะ แล้วเราจะอันนี้ได้ไหมวะ อันนี้ได้ไหม เดี๋ยวนะ เราจะทุบกำแพงทุบกระจกได้ไหมเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ เปิดได้ อู้ hiding spot อ๋อ หลบตรงนี้ได้ด้วยเนาะ โอเค ไว้หลบคน แล้วเข้าบ้านยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ เข้าทางนี้เหรอ ต้องการแฉลง แฉลงผมลืมไว้ในรถใช่ไหม แป๊บนึง เอาแฉลงก่อน เพื่อน แฉลง เอ้า แล้วก็มีแฉลงนี่ อ๋อ แต่เราไม่ได้เอาไว้ในช่อง อ่า เราไม่ได้เอาไว้ช่อง inventory หรือเปล่านะ ยูสล็อต อี ลืมใส่ไว้นะ ว่าอยู่หาไม่เจอ ไป อ่า ทุบโบ๊ะอีกทีนึง อ่า บ้านนี้จะโดนเราขโมยทีวี ทีวีเก่าซะด้วย เปิดหน้าต่างไม่ได้ ทุบเอาเลยแล้วกัน นี่มา เปิดไปใต้ใช่ไหม โอเค เปิด flashlight ซะหน่อย หุ้ย มีตังค์ ใครมาวางตังค์ไว้ในห้องน้ำเนี่ย ฮะ ก็วางไว้ในกระปุกออมสินดิ จะได้ง่ายๆ ขโมยง่ายๆ <laughs> นั่นไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่เหรอ ประเด็นคือ วางตังค์ไว้ในห้องน้ำเนี่ยนะ ตรงพื้นด้วย เดี๋ยวมันเปียกนะ อุ้ย กระทะ <laughs> กระทะสองอัน ไว้ทอดไข่เจียว โอเค บ้านนี้ไม่มีคนอยู่อ่ะ อุ้ย กุญแจ Front door key โอ้ กุญแจประตูหน้า โอเค โอ้ยทีวีแล้วนี่เดี๋ยวขโมยขอเปิดดูก่อนเผื่อแบบมีอะไรบ้าง ตู้เซฟ โอ้ยมีตังค์ด้วย เก็บตังค์ก่อน เออ สิบห้าดอลลาร์ อ่า หยิบทีวี หยิบตังค์ โอเค หยิบทีวี ไป ขโมยทีวี อุ้ย เดี๋ยวหนึ่งนะ มี เอ่อ เอ่อ หม้อ โอ้ย มีหม้อนี้ด้วย <laughs> เอาไปต้มมาม่า ไป เปิดประตู ไป ไปเร็ว โอเค ยกประตู ยกทีวีออกไปนอกนอกหน้าต่างได้ไหม เออ ไป แล้วก็ข้ามประตูแล้ว ข้ามหน้าต่างมา ปิดด้วย อ่ะ ปิดให้เขา <laughs> ปิดทำไมนะฮะ เออ ไม่มีใครอยู่บ้านซะหน่อย ไป ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ไปไปไปขโมยทีวี อุ้ยมีน้ำ โอ้ น้ำนั่นนึกว่าคน ไปไปไป เอาทีวีไป เอาทีวีไป เอ๊ะ แล้วมันวางไว้ไหนเนี่ย เพื่อน เอ้า หรือมีเครื่องนึงต้องเอาเหรอ หมดแล้วไม่ใช่เหรอ ก็เอามาแล้วนี่ นายจะให้เราทำอะไรเด้อ โอทีวี อะบัก คือยังไง Easy to break damage เอ๊ะ อ้าว แล้วเราต้องเอามันไปตรงไหนเนี่ย เกมต้องน่าจะวางวางทีวีก่อนนู่นแล้วก็เปิดหลังรถ อ่า ใช่แล้ว อย่างนี้แหละ โอ้โห โจรมือใหม่ต้องไงสอนตั้งแต่ <laughs> เปิดรถนะครับผม เปิดประทุนไป โอเค เราบีโม่ไหกระมังปี๊บ เอาเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกัน โอเค ได้เวลาได้ผม อ่า ได้เวลา อะไรนะ Steal ที วี on from giving หนึ่งศูนย์เก้า รถ in the car trunk and drive home แล้วก็ขับรถกลับบ้านไป น่าจะขับตรงนี้นะใช่ไหม กลับไปที่เดิม ไม่เอา ไปแล้ว กลับบ้าน โอเค กลับบ้าน เอาแล้วครับผม อ่า เป็นไงบ้าง อุ้ย ได้แรง S เลยเหรอ Remember อย่าลืมนะ เอ่อ spend your skill skill point in skill tab โอ้ สามารถที่จะอัพ skill ได้เดี๋ยวผม โอเค ได้แรง S เลยนะ แสดงว่าเราพัฒนาขึ้นนะเนี่ย โอเค คุย
I see you got my screen.
ฉันเห็นแล้วจาก
Go to Black Bay.
หน้าจอของฉันนะ กลายไปที่ Back Bay แล้ว Back Bay คือตรงไหนวะน่ะเนี่ยผม โอเคผมนี่คือคลิปแรกของ Thief Simulator นะผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนี่ยผมไม่เก่งอังกฤษหรืออะไรแย่ๆไงเนี่ยก็สามารถแนะนำกันได้นะครับผม หรือว่าใครที่แบบเออเห็นผมพลาดตรงไหนก็อย่าลืมมาแชร์กันได้นะครับผมมาสอนผมได้นะ แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืม อย่าลืมมาดูกาดหน้านะครับผม บ๊ายบาย แล้วมัน save ยังไงเนี่ยฮะเกมเนี่ย